เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับความกรุณาจากทางพี่โจนะครับคุณทัศพลนะครับท่าน ซี อี โอ ของไทยแอร์เอเชียนะครับ <laughs> ท่านก็ท้าผมนะครับแล้วก็เมื่อบ่ายวันนี้นะครับก็ได้เรียกว่าได้รับความกรุณาอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณนพณรงค์เดชนะครับ ซี อี โอ ของ เค พี เอ็น Music นะฮะท่านก็ท้าผมเช่นเดียวกันนะครับว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนทั้งพี่โจและก็ทางนพนะครับว่าผมรับคำท้านะครับแล้วก็ต้องต้องขอขอบคุณ ทั้งพี่และทั้งน้องทั้งสองท่านนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เชิญชวนผมในการที่จะร่วมทำกิจกรรมที่ดีเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับแล้วก็กับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็จะทำกิจกรรมอันนี้ในการที่จะเรียกว่าสมทบทุนในการที่บริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในมูลนิธินะครับที่วงเงินที่ ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งมูลนิธินะครับที่กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับอันนี้โดยตรงเลยครับเป็นเรื่องของการที่ว่าช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องหายใจให้กับผู้ป่วยในเรื่องของ เอ แอล เอส นี่นะครับก็ต้องเรียนนะครับอันนี้ก็จะให้อีก ห้าแสน บาทเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็น หนึ่งล้านบาทเป็นเรื่องของผมและตัวบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่จะทำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่สองนะครับที่อยากจะ ขอเรียกว่า ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆพนักงานเนี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตัว IceBucketChallenge เนี่ยนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับจริงๆแล้วเขามีกฎเกณฑ์ของเขาที่ทำเนี่ยนะครับก็คือว่าเสร็จแล้วจะต้องท้าต่อนะครับผมอยากจะเรียนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมานั่งคิดเนี่ยนะครับเข้าใจว่าจริงๆแล้วก็มีหลายๆท่านที่ทำไปแล้วนะฮะแล้วก็ต้องเรียนตามตรงครับว่านึกยังไงเนี่ยนะครับนึกถึงปุ๊บก็มองว่าท่านเหล่านั้นก็ทำไปเรียบร้อยแล้วและจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับในการที่จะทำเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมในการทำเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับ ผู้บริหารนะฮะและก็พนักงานของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตทุกท่านนะครับถ้าใครมี เรียกว่าอยากจะร่วมในการที่จะทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือว่ายินดีนะครับสามารถที่จะบริจาคนะครับจะกี่บาทก็แล้วแต่นะครับตามสบายนะครับทุนทรัพย์ส่วนตัวในการที่จะให้กับตัวมูลนิธิทั้งสองมูลนิธินี้เช่นเดียวกันนะครับเท่าไหร่เท่านั้นครับนะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับแล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยต้องขอเรียนนะครับว่าผมขอเชิญชวนครับอาจจะผิดแปลกกว่าทั่วไปหน่อยนะครับก็คือว่าไม่ได้ท้าต่อแต่ขอเปลี่ยนคำท้าเป็นการเชิญชวนเพื่อนๆผู้บริหารและพนักงานของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตทุกท่านนะครับให้ร่วมในการที่อยากจะทำบุญในเรื่องนี้นะครับหรือกิจกรรมที่ดีกับสังคมเหล่านี้นะครับเชิญชวนด้วยนะครับครับสุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับพี่สาวผมวันนี้มาให้กำลังใจเต็มที่นะครับคุณนวลพันธ์ ล่ำซำนะครับอยากจะบริจาคเพิ่มเติมนะครับกับทางเมืองไทยให้กับเมืองไทยประกันภัยหรือคุณนวลพันธ์เองอยากจะให้ผ่านทางเมืองไทยประกันชีวิตด้วยก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับให้กับสองมูลนิธินี้นะครับในฐานะของที่ปรึกษาด้วยนะครับครับก็สุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็ต้อง ทำตามคำท้าที่ทางพี่โจนะครับคุณทัศพลแล้วก็ทางนกนะครับที่ได้ท้าผมไว้นะครับวันนี้นะครับก็ขอรับคำท้าในตรงจุดนี้ครับครับ
เอากระดาษออก
ขอบคุณมากนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้ครับเชิญชวนครับ